ก็ พบกันใหม่พบกันอีกเทื่อนึงกับคลิปที่2นะฮะ ที่พามื้อนี้สิมาเล่า เรื่องของความเป็นมาของวัดสิริจันโท ในคลิปที่2ต่อไปนะมื้อนี้สิพามาเบิ่ง ไอ้ ป้ายศิลาจารึก ที่หลวงปู่เพิ่นเขียนไว้นะครับ ตั้งแต่พ.ศ. 2517เมื่อวานนี้บอกพ.ศ. ผิดนะ ว่าไอ้หลวงปู่เพิ่นมาพ.ศ. 2515บ่แม่นนะฮะขอแก้เป็นพ.ศ. 2517มาพบพ้อกับประคำนะลูกประคำใหม่ แล้วก็เดี๋ยวสิพาอ่าน ศิลาจารึกนะให้ฟัง ไปทีละโตทีละบรรทัดเนาะ วิเวกสงฆ์แห่งนี้นะฮะ ครั้งที่หนึ่ง สร้าง เมื่อ วันที่19เดือนยีพ.ศ. 2431วันหาขึ้นเก้าค่ำปีชวดนะครับโดย ท่านเจ้าคุณอุบาลีคุณูปมาจารย์ จันทร์สิริจันโทนะฮะ แล้วก็มาโตเป็นครั้งที่สอง เมื่อ วันที่30เดือน6พ.ศ. 2517นะวันสาม คืนเก้าค่ำ ปีขานโดย พระครูสังฆรักษ์บุญตา เป็นผู้ดำเนินการสร้าง ซึ่งถ้าเป็นที่ว่าวันหา ก็จะไล่จากวันอาทิตย์หนึ่ง จันทร์สองอังคารสามสี่พุธ ห้าพฤหัสอย่างซี้นะ ส่วนก็เป็นวันสามนี่ก็จะเป็นอาทิตย์หนึ่ง จันทร์สองเป็นวันอังคาร ขึ้นเก้าค่ำนะขึ้น แล้ว ก็จะประมาณ นี่ละที่เว้าในคลิปที่แล้วนะว่า ญาพ่อใหญ่เจ้าคุณอุบาลีเพิ่นมาจำพรรษานั่นคือ สร้างเป็นสำนักสงฆ์นั่น2431นะฮะ2431แล้วก็หลวงปู่มาสานต่อ2517ที่เว้าไว้ว่าหลวงปู่เพิ่นเป็นไผมาแต่ไสนะฮะหลวงปู่บุญตา ถาวโรหรือว่าชื่อ ที่เป็นฐานะของเพิ่นปัจจุบันตอนนี้ก็คือพระครูถาวรพัฒนาคุณ ซึ่งหลวงปู่มีอายุตอนนี้ประมาณ103ปีนะ80พรรษา ส่วนรายละเอียดของประวัติของหลวงปู่ก็จะมาเล่าสู่ฟังอีกเทื่อนึงนะครับ มื้อนี้ก็ มาค่ำๆนี่จักหน่อยยุงก็หลายๆนะมีหมามาพร้อมมื้อนี้ ก็ สำหรับมื้อนี้นะฮะ ก็มาอ่านแผ่นศิลาจารึกให้ฟัง นะเพื่อเสริมใส่กับให้เป็นหลักฐานที่เว้าไปเมื่อวานนี้นำนะก็ ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านทั้งหลายนะครับกับพบพ้อกันใหม่กับลูกประคำสำบายดีนะพ้อกันใหม่คลิปหน้าคันบ่ตาย คือมาสั่นเนี่ย